สบายดีพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel นะพี่น้อง มื้อนี้พา FC เข้าสวนเนาะ 2-3 มื้อมานี้ละแม่นคนอยู่ในเฮือนเนี่ยเพิ่นลงไปตัดหนามพี่น้อง สิเฮ็ดนาปังแหละ แต่ว่าทิพย์หั้นอยู่เฝ้าเฮือนเนาะ มื้อนี้จะมาขยายหัวเชื้อจุลินทรีย์ของเฮาพี่น้อง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็ทิพย์ก็สิมาต่อท่อน้ำแหน่เนาะ แถวนี้ก็ยังบ่มีตูบไว้เครื่องอยู่พี่น้อง ยังไว้แบบนี้ ตอนนี้ทิพย์สิมาต่อท่อน้ำสำหรับไว้ใช้ แต่ว่าซื้ออุปกรณ์ท่อมากะซื้อบ่ถูกซ้ำเนาะ กะที่จริงกะถูกอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่ามาเบิ่งสภาพการใช้งานตัวจริงแล้ว ทิพย์ควรจะใช้อีกแบบหนึ่งเนาะ คือในเวลาที่ตั้งท่อหั้นนะ อันนี้ท่อของเฮาเนาะ ท่อของเฮาอันนี้สามตาแยก แล้วเวลาสิตั้งท่อหั้น ทิพย์ซื้อแบบที่ตั้งขึ้นมา แล้วก็ใส่ข้องอ แล้วก็ก๊อกน้ำ แต่ว่าท่อส่วนหลายนี่เวลาเอาไปปล่อยใส่หนองเนี่ย มันเป็นท่อยาว แล้วก็เปิดก๊อกน้ำเลย มันต้องใส่เป็นข้อต่อซื่อเลย แต่ว่าทิพย์ไปซื้อเป็นข้องอนี่นะ ทิพย์จะซื้อรุ่นแบบต่อขึ้นมาจั่งซี้เนาะ อันนี้สมมุติว่าท่อลงมา ก็ใส่ไปแนวนี้ มันก็จะลงแนวนี้ แต่ว่าคือความจริงหั้นน่าจะซื้อแบบยาวไปเลยจั่งซี้ ต่อจั่งซี้เลย บ่ต้องมาต่อจั่งซี้หั้นนะ ก็เลยว่าสิเปลี่ยน แต่ลืมไปว่ามื้อนี้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ร้านบ่ได้เปิดเนาะ แต่ว่าทิพย์ก็สิมาต่อท่อตัวใดที่ว่ามันต่อเป็นก๊อกน้ำนี่นะ จะมีอยู่จุดหนึ่งอยู่นอก แล้วก็จุดหนึ่งอยู่นี่ สองจุด แต่ว่าอยู่บ่อนหนองหั้นก็สิต่อไว้ใช้อยู่นี่พี่น้อง เพราะว่าแถวนี้ก็สิเป็นบ่อนเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ของทิพย์หั้นนะ มันใช้น้ำเนาะ อันนี้ก็เริ่มจาก <laughs> การตัดท่อ บ่ทันได้ออกไปไสได้เทื่อพี่น้อง เพราะว่ากำลังสิลงนาปัง น้องบัวคำคนอื่นลงหมด แต่มื้อนี้หั้นน้องชายกับน้องไผ่บ่ได้ลง เพิ่นหาก็มาแต่ซื้อข้าว หลังจากหมดข้าวผาด หมดข้าวเกี่ยวแล้ว เพิ่นกะไปฮับซื้อข้าวแล้วก็ไปขายต่อหั้นนะพี่น้อง ขายกินเปอร์เซ็นต์ ต่ออยู่นี่แล้วก็จั่งสิไปต่ออยู่นอก แล้วก็สิมาขยายน้ำหมักก่อน ที่จริงมื้อนี้ว่าสิต่ออุปกรณ์ท่อน้ำ แต่ว่าซื้อมาบ่ถูก บ่แม่นซื้อบ่ถูกดอก ตั้งซื้อจั่งซั้นมา แต่ว่าบัดสิมาใช้ ผัดอยากใช้อีกแบบหนึ่ง แล้วก็อันนี้ก็ซื้อมาบ่ถูก ซื้ออันน้อยโพด มันอ่อน แล้วเวลาตัดท่อแล้วมันบ่เซิงเนาะ มันบ่เซิงปานใด ต้นสีดาทิพย์กะ โตที่ว่าใบมันหล่นออกเมื่อท่าก็เริ่มแตกออกมาใหม่พี่น้อง เพราะว่าตอนที่บ่ได้อยู่หั้นน้องบ่ได้ใส่จุลินทรีย์ให้ <laughs> บ่ได้เอาน้ำหมักไปรดหั้นนะ มันก็เลยบ่ทันได้งามปานใดยังส่ำเก่าอยู่ แต่ว่าช่วงนี้ก็สิได้อยู่บ้านก็สิได้เบิ่งก่อน นี่ก็มาต่อท่อ ท่อนี้มันใส่ง่ายเนาะ หันเข้าไป แล้วก็ล็อกเลย แต่ว่าข้างนี้ติมันบ่อยาก <laughs> สึก อันนั้นบ่เซิง นี่ อันนี้มันใส่ง่ายเนาะ มันมี ตัวล็อกท่อ มีโอลิงอิหยังต่างๆ ใส่ง่ายกว่า PVC เด้บ่ต้องใส่กาว แต่ว่าคันยัดท่อเข้าไปบ่ฮอดโอลิงนี่ก็หัวเด้นี่ เอ้า <laughs> ลืมตัดท่อที่จะมาต่อขึ้นนี่นะพี่น้อง เดี๋ยวต้องไปตัดเอาอยู่ปลายพุ่นแล้วบัดนี้ โอ้ย ลืมเผื่อไว้ พอดีมันมีท่อเรือหน่อยนึง ปากมันบ่เสิงเนาะ ต้องได้เอาออกก่อน เอาเพียงใด เอากายขู่น้ำเนาะ เพียงนี้ ได้แล้ว ท่อตั้ง ที่มาซื้อเป็นเซตแบบนี้มาเลย ทำไมมันไม่ถูกอย่างนี้ ได้แต่ส่ำนี้ บ่ได้ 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 บ่เห็นปานใด พัด <laughs> มันแง่นคือจั่งซี้ เอ้า ส่ำนี้ จักว่าสิหัวบ่น้อนี่หือ ก็ หั่นออกหน่อยหนึ่ง ล็อกไว้ <laughs> กรอกน้ำ ต่อไปเราก็สิมีก๊อกน้ำใส่อยู่บ่อนนี้แล้ว ตัวนี้กะ โถนี่ ฮอดบ่ก้มเลย ปลาดุกที่ทิพย์เลี้ยงไว้ในนี่ค่ะ ใหญ่เติบเลยเด้พี่น้อง ถึงหรือยัง เอาประมาณนี้ ดูว่าสิตั้งขึ้นบ่ แต่ว่าบ่น่าตั้งดอกเนาะพี่น้อง นี่ตั้งไว้นี่แหละ เพราะว่ามัน อันนี้มันบ่น่าจะใส่ก๊อกตั้ง ทิพย์นะซื้อมาผิด ท่อที่ต่อเข้าสวนนะพี่น้อง ที่หามาต่อออกจากบ่อนเขาเกลือหมูเนาะ เนี่ยท่อ แล้วน้ำในบ่อนนี้ก็น้ำสิหัวเนาะ เอาท่อเขียวก็ต่อกับท่อดำ แล้วก็ต่อออกบ่อนนี้ บัดนี้ก็เลยสิมาแบ่งออกแต่เส้นนี้ไปเลย นี่บ่ต้องมาต่อบ่อนนี้อีก แต่ว่าท่อมันบ่อยากก้มปานใดเลยพี่น้อง มันเต่งเนาะ เพราะว่าท่อนี้มันจะทนเด้ รถเหยียบรถหยังบ่ค่อยเป็นหยัง ตัวนี้ยังกลมอยู่ ตัวนี้บ่มีหยังเต่ง คันตัวใดมีแนวเต่งหั้น มันจะกลม มันจะบ่มุ่นเนาะท่อก็ได้ ตัวนี้มีน้ำอยู่เพราะว่าต่อน้ำ แต่ว่าน้ำนี่ปิดเลย น้ำข้างท่อ ຕໍ່ທໍ່ນີ້ງ່າຍຢູ່ພີ່ນ້ອງ ໂອ້ຍ ຕົວນີ້ມັນຢາກໃຫຍ່ບໍ່ ລົດຢຽບລົດຫຍັງມັນ ເຕັງມັນ ບໍ່ຢາກກົ້ມ ໂອ້ຍ ຫວັງວ່າຈະຢູ່ ຄືວ່າບໍ່ໄດ້ຍິນສຽງຕຶບໆ ຢູ່ຕິບໍ່ <sighs> ຕໍ່ສາມຕາ ຕົວນີ້ค่ะมีกรองน้ำอยู่แล้ว แต่ว่า โอ้ งัวอยากกินน้ำ มีกรองน้ำอยู่แล้ว แต่ว่าบ่ได้มีข้อต่อเพิ่นก็เลยเอายางติดรถหัดเอา มันก็สิบ่อยู่ปานใดหั้นพี่น้อง ก็เลยว่าสิมาต่อเลย นี่เราจะใส่เป็นข้องอนำเนาะ ใส่ข้องอเอาใส่อยู่นี่ แล้วก็ใส่ตัวตั้ง ต้องขอให้จำเนาะ บ่ซั่นหัว พยายามให้มันก้มเท่าที่จะก้มได้แล้วเด้นี่พี่น้อง อุ๊ย อุ๊ย เอา ผิดข้างพะนี่ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย บ่ต้องมาญาด ถอกันแล้วบัดนี้ มาทางนี้ <laughs> บ่ได้ปิดน้ำ ออกแล้ว เด้พี่น้องมีน้ำใสแล้วบัดนี้ เพราะว่าลืมปิดวาล์ว นี่ก็ ตัวนี้เป็นเบี้ยนะสตอที่ยังบ่ทันได้ปลูกอันนี้นี่หายละ ถ้าท่านได้ปลูก จักสิปลูกบ่ได้ <laughs> เต็มยัดเลยในนี้ก็ได้ พวกคำมาแต่ ทางหญ้านาแสง ทางป่าน้ำลองดูพี่น้องปลาดุก ตอนนี้กำลัง ใหญ่เลยใหญ่ไวๆ ซองถิดได้นี่พี่น้อง ซ้ำประมาณซ้ำ โปรตีนแล้วได้ใช่ไหมซ้ำนิ้วเท้านิ้วโป้เท้าบ่ ใหญ่เลยเนาะใหญ่ไวๆอันนี้ค่ะ บ่ได้เอานอนมาให้กินนี่ ให้ใหญ่คัก กินแล้ว ใช่
ตัวนี้มันน้อยตัวนี้นะ
น้อยติ
มันยังน้อยอยู่
เห็นอยู่ป่ะพี่น้องมันบวนหักบ่ลายเนาะตัวนี้เนาะ
ซ้ำเก่าแล้ว
เรือกบกิน กบกะเพิ่นได้หาหัวมันหาได้หาเห็นบ่ หัวกบ จักแม่นมาแต่ใส่อีก นะหัวกบ พุ่นน่ะ <laughs> อยู่ในนี้ เนี่ย เดี๋ยวสิพาพี่น้องเลาะเบิ่งสวนแต่ตอนนี้ มาเฮ็ดอันนี้ก่อน ปิ้งลายติ
อู้พี่ลายเราพายเรือ พายเรือทาง
เรือทาง บ่อยากแนนไปได้เอ้ยอัน ฮะ นี่แนนแล้วบัดนี้ เวียกมื้อเช้านี้ก็เลยไปเฮ็ดหัวก็เลยว่า สะทราย ยังบ่ได้เป็น ตูบจบเจือ นี่เราก็สิมาเฮ็ดน้ำ ขยายน้ำมากพี่น้องเพราะว่า มันเหลือมันมีน้อยเดียวเนาะคันสิเอาไปใส่ก็ ต้องได้ขยายก่อน อันนี้เป็นน้ำหมัก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเรานะพี่น้อง ให้แม่น้องนิวขยายให้ตอนที่บ่อยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ขยายให้ ส่วนประกอบของเราก็มีไข่เนาะแล้วก็มีแป้งนัว ในการผสมก็1 ต่อ 5 <coughs> หนึ่งส่วนต่อน้ำ5ส่วนนะพี่น้อง อันนี้ก็หนึ่งส่วน เฮาสิผสมทีละหนึ่งส่วนเอาซะ มันค่อยง่าย นี่เนาะ หนึ่ง มีน <laughs> สอง สาม สี่ ห้า คอมเมนต์นี่อย่าบอกใครเลย <laughs> หินแห้งนะพี่น้อง แล้วก็จะมี แป้งนัวเนาะหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนเนาะแต่ว่ามันอยากเป็นก้อนแหละมันถือฝนที่เอาไว้ในหัว แล้วก็ไข่3ฟอง ไข่เน่าแห้งดีเพิ่นว่า เปลือกไข่นี่ก็สิเก็บไว้เนาะเพราะว่าที่เบิ่งในคลิปนั้นเขาเจ้าว่า
มันเกิดเป็นง่วงเจ๊
เอามาเลย เอาแต่แป้งนัวใส่เบิ่งจะได้แป้งนัว
เป็นง่วงตัวนี้
เอาโตสิไปใส่
อาบน้ำขั้น
<laughs> น้องบ่เข้าไปอาบน้ำเลยพี่น้องคิดว่าเสียมาเข้าคลิปนำ <laughs> บ่คำฮักกะมาแต่นะพี่น้อง ใจ ให้พวกเขาเอาแมงนัวมาเติมเพราะว่า เป็นนัวมีนาเดียวนะ อันนี้เขาตีไข่เนาะ ตีเห็ดแบบสิจืด โอ้อันนี้หนึ่งส่วน หนึ่งส่วนได้เพียงนี้เขาก็ เพิ่มอีกก็ได้เด้อนี่ มันน่าจะได้อีก สองเถื่อ น้ำมักเขายังบ่ได้ใส่จังดีเลยพี่น้อง ตัวนี้ เจียมจนมาก มิน ป้ามินจะเจ็บหัว นี่ส่วนที่สอง หาคือเก่า เอาเพียงขอบอันนี้เนาะหนึ่ง ห้า หาส่วนประมาณนี้ นี่ลงไป ตัวที่มันมิ่นถิวคิดว่าน่าจะเป็นน้ำไข่นี่แหละเนาะ ไข่เน่า อุ้ย ไปมิ่นคักแล้วบัดนี้ ฮะ เด้กระทั่งอยู่พี่ เบิ่งเด้ออันป้าน่ะใหญ่เลยเนี่ย
ตักโคดมันน่ะติดขึ้นมานำ
จะตักเลิกคน มันกินอิ่มแล้วบ่ขึ้นบ่จัก
น้ำน้องโหดบ่น้ำได้เข้มข้ามใต้ซ้ำ
มันอิ่มแล้วจัก บ่ขึ้นมา ขึ้นหน่อยเดียว ใหญ่ไว้ลิปลาดุกนี่เนาะ อีก 2-3 เดือนก็ได้ปิ้งแล้วพี่น้อง พี่น้อง สิพามาเบิ่ง เวียกมื้อเช้านี้ที่เฮ็ดเนาะ แถวนี้จะเป็นโซนผักชะอมหรือว่าผักคะเนาะ แถวนี้ก็จักเพิ่นฮดให้หรือบ่ตอนที่บ่อยู่เนาะ แล้วมื้อเช้านี้ที่มาที่ก็เลยเฮ็ด วิธีนี้ <laughs> รดน้ำแล้วแล้วก็ฝังอันนี้ไว้พร้อมพี่น้อง ฝังตุกน้ำไว้จั่งซี้เนาะ แต่ว่าคือยังคือเก่าอยู่สงสัยบ่ลงเลยไปจัก มื้อเช้านี้ตัดกว้างโพดแล้วทิพย์ก็เลยปิดหูมันหั้นนะ ก็ฝังน้ำไว้เห็นในคลิปว่า วิธีนี้ได้ผลในการรดน้ำ ใส่เนาะบางทีเราบ่อยู่ โอ้ตัวนี้หมดแล้วพี่น้อง แสดงว่าตัวนี้มัน หูใหญ่โพดได้นี่ หมดครึ่งหนึ่งเลย แถวนี้ ผัก สะอมผักสะอมตัวนี้นะผักคะนี่ที่ซื้อมาแต่ปากซองไอ้ตอนไปกรุงเทพบางได้เนี่ย นี่น้ำเนาะที่เห็นนี่เป็นน้ำ ใส่น้ำไว้ ให้มันค่อยๆย่อยลง จักกะมันบ่ลงเลยไปจัก แต่ว่าแถวนี้ผัดเบิดแหละ <laughs> แถวนี้เกลี้ยงโหดสงสัย หูใหญ่โพด นี่ต้องได้แป้งใหม่ หูมันใหญ่โพดเด้นี่ เราต้องได้จอดหมดแล้วน้ำตัวนี้ หากะเฮ็ดเพียงนี้พี่น้อง แต่ว่าแถวนี้ค่ะแม่นผักข่าหมดเลยนี่ ผักสะอม จนหอดขางพูนพูน แต่ว่าที่เฮ็ดบ่ทันแล้ว พอดีว่าแบกเข้าสวนแล้วไปเฮ็ดหัว เป็นหยัง
เขาก็บ่เห็นมัน
ผู้ทางพุ่นแม่นหมดผักข่าที่ปลูกไว้ให้พี่น้อง เพราะว่าเฮือนเฮานี่มักกินแกงหน่อไม้เนาะ ผักข่านี่ก็ <laughs> เป็นสิ่งที่ต้องการ นี่ ปลูกน้องบัวคำเพิ่นเป็นคนปลูกไว้นี่ หากะฮอดนี้ แล้วก็สิเอาเบี้ยตัวที่หีบกะมาปลูกต่อไป พอดีได้เป็นหัวแดนเลย นี่สวนเฮาก็ยังบ่ทันได้งามดอกพี่น้อง เพราะว่ามันยังน้อยอยู่
หันยังบ่ได้บอกคุ้ม
ฮะ
บ่ได้แป้งคุ้มยังบ่ได้เอาผลมาใส่
ยังบ่ได้แป้ง ตอนนี้ก็มักซิดา ตอนนี้มักซิดาที่เอามาแต่สวนน้อยๆนั่นนี่ มึงดูแตกแล้ว งามๆ ตัวนี้คือกัน แตกแล้วเด้พี่น้อง ตอนนั้นที่เอาปลูกให้ยังบ่ทันได้แตกเนาะ เดี๋ยวนี้แตก นี่ไอ้ไส้เอ้ย อันนี้มักซิดาอายเด้อนี่ <laughs> นี่งามๆ ตัวนี้ก็แม่น แตกหมดแล้ว แต่ว่าที่พันบ่เอาปุ๋ยใส่เด้พี่น้อง มันก็เลยว่าใหญ่สาแน่ เพราะว่าสิใส่น้ำหมักอย่างเดียว ต้นนี้แม่นต้นไม้ที่ทิพย์ซื้อมาว่าสิเอาไปให้เจ้าของโรงสีเพิ่นเคยขอทิพย์ตอนนั้น แต่ว่าทิพย์หันลืมเอาไปให้เพิ่นมื้อนั้น ก็พอดีไปเวียงต่อก็เลยบ่ได้ให้ ก็เลยบอกแม่น้องนิวปลูกโลด เพราะว่าต้นนี้มันอยากตายเด้ตอนนั้น ก็เลยให้แม่น้องนิวจัดการปลูกไปเลย ตัวนี้น้องตัวนี้ยังคือเก่าพี่น้อง บ่ทันได้ใส่ เพราะว่าน้ำหันยังบ่ทันได้ต่อจากน้องมาเด้พี่น้อง ให้เขาแล้วหน้าแซงก่อนแล้วสิซื้อปั๊มแล้วก็ให้เขาต่อให้ นี่ก็สะเดาดำเป็นดอกเลย เบิ่งสิลองเอาไปให้แม่กัด สะเดาเพิ่นว่ามันเป็นยาเด้นี่ สะเดาดำ แต่มีที่คือว่ามันตายแล้วบ่ ใบจนดำหมด แต่ที่จริงว่าแม่น คือมันน่ะนะ มันดังเป็นสีนี่ อันนี้ต้นดอกไม้มินิซ่า เพิ่นกำลังกาเบี้ยดอกไม้ ต้นนี้ต้นมะขี้หูดทิพย์ ต้นนี้ขนาดมันเฒ่าแล้วพี่น้อง แหน่มันเฒ่า แหน่แดงมันเฒ่า มันแดงๆ นี่สวนเฮาก็ประมาณนี้ นี่ทิพย์ก็เฮาก็ขุดสิขุดดินออกแต่นี้อีก เพราะว่าขุดตั้งแต่ตอนนะฮะมันยังปกสูงอยู่ นี่เนาะ นี่ก็น้องสองน้องของเฮา นี่ก็ดอกไม้ บุคำเอาปลูกใส่ นี่มักซิดา ถ้ากลับมาหาพี่น้องใครแต่มันบ่ตายแม่ เนี่ยจะลองกินมึงด้วยนี่ผักสะเดาอันนี้แม่ มันคมๆ
เราเอามาแต่ใช้
เอ้าผักกระเดาเอามาแต่ไทยมาปลูก
ใช้โคกมา
พูนเด้ บอนต้อนะฮะ เป็นไงแสบกว่ากระเดาเคี้ยวบ่
คม
<laughs> เขาว่าเป็นหญ้าเด้ตัวนี้ค่ะเขาว่ามัน
โอ้ยมันจะก็คมแห้ง
บ่มันบ่ <laughs> สะเดา
คมมันเลย
คม นะพี่น้อง อันนี้จะใส่พุ้ยมันบ่แม่อันมักเพชรนี่ หรือมันตังเคี้ยว
ผมขี้มูอ่ะ
ใส่ผุนขี้งัวเนาะ
บอตัวนี้เขาใส่ขี้มู
เออ เขาว่าสิเอาขี้หมูมามักอยู่กับขี้ไก่หั่นใส่ ขี้งัวขี้หมูกินหัว
เขาใส่ขี้มู
ขี้หมูให้กินหัวขี้งัวกินใบขี้ไก่กินผล
อันนี้ฮะ
คันโตมันสิเป็นหมาหั่นใส่อันนั้น
เขาใส่ขี้ไก่กับขี้มูตัว
เฮ็ดอันนี้เฮาเด็ดยอดมันได้มันจึงแตกนี่ค่ะ ตัวใดบ่เด็ดยอดค่ะมันบ่แตกนี่ เด็ดหมดนี่พี่น้อง ฮะมาเฮ็ดน้ำมักของเฮา สิมืดแล้ว เด้ค่ะ บ่ต่อค่ะ ซองต่อหั่นเด้เฮาคิดว่ามันตายแล้วเด้หั่นน่ะ เด้นี่บอนเซิงกกดูหั่นเด้หั่น น้ำมันนี่หั่น ลิตรหนึ่งต่อ20 ลิตร
อะไร
ผสมใส่นี่ในทางนี่
ไปโหดนะ
เอาโหดผักกันแล้ว มันเป็นฝุ่น เอาอันนี้โทษ อันนี้20 ลิตรตอนลิตรหนึ่งเวลาใส่ผสมน้ำ
เราเล่นกับกระตุกอันนี้
ก็เอาก็ได้เอาไปเจ้า แล้วก็นับไปอีก14 มื้อพี่น้องจึงขยายได้ นี่เขาก็สิมาหายใส่ขวดไว้ นี่เป็นขวดที่คุณพ่อสะใส่ให้มา แต่ว่าบ่ได้ล้างขวดได้คือสิบ่เป็นหยังดอกมั้ง น้ำส้มสายชู ต้องล้างอยู่บ่พี่น้องเบิ่งเพิ่นก็คือว่าล้างเลยเด้ แต่ก็บ่ได้มีกลิ่นอันส้มสายชูแหละ อุ๊ย ตอนนี้มันแซงเบิดแล้วพี่น้อง ลืมให้เบิ่งต้นกระเจี๊ยบของทิพย์นี่เด้ มันใหญ่แล้วพี่น้อง แต่ว่าเปิดแฟลชก็บ่ได้เพราะว่าแบตเตอรี่ต่ำเนาะเดี๋ยว มือใหม่จึงถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้อง นี่ กำลังจอหมากแหละ นี่น้ำหมักของเฮาพี่น้อง ตุกนั่นที่เอาออกมาขยายต่อนี้เอาพนันมืดมื่นขยายต่อ
แล้วแล้วพี่น้องเวียกมื้อนี้เดี๋ยวขอตัวกินข้าวกันเด้อเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี